เหลือต้นเดียว ต้นนี้ยังพอ โดนน้ำหน่อย สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้นะครับก็ ผม พามาแวะดู สละอินโดนะครับ ที่ผมเคยปลูกไว้เมื่อ3 ปีก่อนครับ ก็ปลูกเสร็จแล้ว ตอนนั้นก็เริ่มโตแล้วล่ะครับ แต่ว่าด้วย ความจำเป็นก็เลย ไม่ได้ดูแลมันนะครับ หลังจากนั้นอีก2 ปีก็ไม่ได้ดูแลนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันยังเหลือรอดอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ4 ต้นนะตอนนั้น นะครับ4 ต้นนะครับ ปรากฏว่าไม่รอดนะครับ ไม่รอดแรงนะครับ คือปลูกแบบ ไม่ได้รดน้ำเลยปลูกทิ้งไว้นะครับ ช่วงแรกๆก็ใส่ปุ๋ยดีแล้วก็ มันก็โตขึ้นนะครับ ประมาณเนี้ย เกือบถึง แล้วก็มันทีนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ดูแลมัน ก็ มันรอดมา2 แล้งนะ แต่ปีนี้แล้งมากครับแล้งขนาดที่ต้นมะม่วงยืนต้นตาย ต้นมานี้ก็เลย ไม่เหลือเลยครับ ต้นที่สอง ตาย นะครับ อันนั้นนั่นเป็นอินทผลัม ต้นที่3ต้นนี้ก็โตแล้วนะครับ โตเนี่ยเทียบก็เกือบถึงเข่าแล้วเนี่ยถึง แรงที่แล้วก็รอดแต่แรงนี้ไม่รอด เหลือต้นเดียว ต้นนี้ยังพอ โดนน้ำหน่อย โดนน้ำหน่อยเพราะว่า คุณตามารดน้ำต้นกล้วยก็แกก็เอาน้ำรดให้ ตารดน้ำต้นกล้วยก็เอาน้ำสาดใส่บ้างโดนน้ำบ้าง ครับ ก็เลย รอดแค่ต้นเดียว แล้วก็มันรู้สึกว่าจะ2 กอมั้งอยู่เนี่ย นะครับ ก็สรุปนะครับ ก็ สรุปก็ ตาย เหลือต้นเดียว ต้นเดียว ต้นนี้ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาดูแลมันแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส มี ที่ปลูกดีๆเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ แต่สละอินโดที่ผมก็อยากปลูกจริงๆนะเพราะว่าผมชอบที่มัน ไม่ติดเมล็ดนะครับไม่ติดเมล็ดมันเวลากินกินง่ายนะครับ แล้วก็อันนี้คือองุ่น ไม่ใช่องุ่นดิ น้อยนา น้อยนา เพชรปักช่องน้อยโหนงน้อยโหนงครับไม่ใช่น้อยโหนง อันนี้พ่อเมล็ดทั้งนั้นนะครับ ผมพ่อเมล็ด เอามาจากต้นแม่มัน ผมมาจากต้นแม่มันนะ ต้นแม่มันนะน้อยโหนง ผมก็เอาเมล็ดมาเพาะแล้วก็ เอามาปลูกตรงนี้ ก็ ปลูกแบบโสตายนะไม่ได้รดน้ำเลย ตรงนั้นก็รอดอยู่ก็ ทนนะครับทนกว่า <laughs> อันนี้ก็ ปีนี้น่าจะเป็น เข้าปีที่สาม เข้าปีที่สาม โตนะครับโต น้อยโหนงนะครับ น้อยโหนง คือผมเอามาจากต้นแม่พันธุ์มัน ตั้งซื้อมาตั้งแต่10 กว่าปีก่อนนะซื้อ แต่ก่อนเที่ยวขอนแก่นกรุงเทพเนาะ เราแวะซื้ออยู่ปากช่องต้นกล้ามัน เอาต้นแม่มันมาปลูก ตอนนี้ก็ เอาลูกมันมาปลูก มันก็อร่อยนะเมล็ดน้อย ก็รอดมาหลายต้นอยู่นะครับ อันนี้ก็ใช่ ต้นนี้ก็แห้งนะแรงที่แล้วแห้งแต่ว่า เหมือนยังไม่ตาย อาจจะแตกใบใหม่เพราะว่าข้างล่างแตกใบแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอะไรที่ไม่ได้ใส่ใจมันมากก็ประมาณนี้แหละ อะไรก็ ไม่เหลือหรอกครับ ปลูกอะไรก็ต้องใส่ใจมันนิดนึง ครับไม่มีเวลาดูแลเขาก็อย่างที่เห็นนะครับ อยากปลูกให้ตายก็ไม่ได้กินหรอกครับถ้าไม่ดูแล ครับฝากไว้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ